รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
TwinFlame ร่วมกับธนาคารกรุงเทพ และ
อันนี้ป้าพวงเจ้าของบ้านเช่าแห่งนี้ครับ
ปลูกมานานหรือยังอะ
สามสิบปีได้แล้วมั้ง ฉันซื้อต่อเขามาอีกที
วางอาวุธเดี๋ยวจะเอามอบตัวซะ
โน่นได้ยินเสียงเอะอะแววแววดังมาจนฉันตื่นจะมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ท่านไม่รู้จะช่วยเราได้หรือเปล่ายายพวง ทำไปแล้วก็ไม่รู้จะเป็นยังไงอีก
นั่นสิ แต่ไม่ทำก็ไม่ได้แล้ววะมันเฮี้ยนจัง เขาพากันลือกันไปทั่ว จนหาคนมาเช่าไม่อยู่ไม่ได้แล้ว
ไม่ลงก็ไม่รู้เผื่อท่านจะช่วยได้
บ้านไม่มีคนอยู่มันก็ทรุดโทรมไปเรื่อยๆ ไปเที่ยวได้หาว่านจ้างคนมาทำความสะอาด ก็ไม่มีใครเขาเอาก็กลัวกันไปหมด
ทำไมแกไม่ขายทิ้งไปซะละยายพวง เรื่องจะได้หมด
พูดง่ายเนาะ แกจะซื้อไหมล่ะฉันขายแกถูกๆแล้ว
ว่าไงกันล่ะโยม
อ้าวหลวงพ่อมา
อาหลวงพ่อ
อืม มีเรื่องอะไรกันล่ะ ถึงได้ให้เด็กวัดไปตามฉันมาเนี่ย
ก็ยายพวงอะสิแกมีเรื่องทุกข์ใจอะหลวงพ่อ
ทุกข์ใจ กลุ้มใจเรื่องอะไรล่ะ เรื่องผีหรือไง ผีที่บ้านโชคดีอ่ะ
ใช่จ้ะหลวงพ่อ
คนมาทำบุญที่วัด เขาเล่าให้ฉันฟังอยู่บ่อยๆไป เพราะว่าคนที่มาเช่าบ้านยายพวงอยู่เนี่ย บ้านโชคดีเนี่ยมันอยู่กันไม่ได้ เพราะผีมันดุ ผีมันหลอก แล้วได้ข่าวว่ามีเสาตกน้ำมันอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ มันก็เป็นอย่างที่เขาว่ากันนั่นแหละหลวงพ่อดิฉันก็ไม่รู้จะทำยังไง ได้แต่นั่งกลุ้มใจ ก็มาปรึกษากับเขาเนี่ย ว่ามีพระเจ้าที่ไหนเก่งๆก็จะไปนิมนต์มา
พ่อดิฉันเคยบอกว่าหลวงพ่อเก่งไม่เป็นรองใครดิฉันเลยไปชวนยายพวงมาหาหลวงพ่อเนี่ยแหละจ้า
ก็เลยจะมานิมนต์หลวงพ่อ ให้ไปช่วยพูดช่วยคุย ให้เขาหยุดเที่ยวได้หลอกหลอนรบกวนคนอื่นเขาจะทีเถอะ
อ๋อจะให้พระไปคุยกับผีว่างั้นเถอะ
เจ้าค่ะ
ใจละ
<laughs> เป็นพระเป็นเจ้าเนี่ย ยิ่งนุ่งห่มแบบนี้ด้วยแล้วเนี่ย ยิ่งต้องสำรวม ทำอะไรก็ต้องระมัดระวัง จะไปลุ่มล่ามอะไรก็ไม่ได้ เพราะคนที่อยู่รอบข้างเราถ้าเขาไม่เข้าใจเขาจะติเตียนเอา แล้วมันก็จะไม่เกิดผลดีขึ้นมาทั้งสองฝ่าย แต่เอาเหอะ มันก็พอจะมีหนทางช่วยอยู่นะ
เอาไงล่ะหลวงพ่อยายพวงแกมีเรื่องกลุ้มใจมากเรื่องเนี้ย
ฉันมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่ง เก่ง มีวิชา ใช้ได้ ตั้งแต่สมัยเป็นพระด้วยกันแล้ว ไปธุดงค์ด้วยกันหลายปีทีเดียว สมาธิจิตดีแก่กล้า แต่น่าเสียดาย เขามาลาสิกขาลาเพศไปซะแล้ว ไอ้เรื่องเสาตกน้ำมันเนี่ย แกกลับไปรอที่บ้าน ฉันจะบอกให้เขาไปหาแก เรื่องแบบนี้เขารู้ดี ว่าจะทำยังไง แกคอยพาเขาไปที่บ้านโชคดีเท่านั้นแหละ เข้าใจไหม
งั้นดิฉันลาแล้วจ้าหลวงพ่อ
อืม
บ้านจะโชคดีหรือร้ายสุดท้ายเพราะตัวเราเองเธอใจเราดีสักอย่างบ้านร้างก็กลายเป็นดีผลกรรมกำหนดชะตา นำพาสิ่งที่พบเจออย่าเผลอเดินทางไม่ดีชาตินี้ผลกรรมตามทันคิดดีบ้านโชคดี คิดเลวทำกรรมเลวเมื่อไรระวังตัวให้ดี บ้านนี้จะพร้อมลงทางจะหลอกล้อนคุณจะเข้าสิงคุณ
ทำไมเปิดไม่ได้วะมาที่ไรก็เปิดได้ทุกที วันนี้ทำไมถึงเปิดไม่ได้วะ เออ
แก่แล้วมีมีแรงไงยายพวง เมื่อคืนไปไหนมา มาเดี๋ยวข้าเปิดเองปะโถแก่แล้วแก่เลย
โอ้ย นางแตงปากแกนี่นะ ไม่น่าเราอย่างนี้นี่เองถึงได้ยังหาผัวไม่ได้
เฮ้ย เปิดไม่ได้
เฮ้อ ก็แก่พอกันแล้ววะมาช่วยกัน โอ๊ย ไปแล้วอย่าพูด อาจารย์มันเปิดไม่ออก แล้วใครมันมากระแทกประตูหลอกก็ไม่รู้ตกอกตกใจหมดเลยและไอ้ประตูเนี่ย ทุกทีมันก็เปิดได้นะอาจารย์แต่วันนี้ทำไมมันถึงเปิดไม่ได้ก็ไม่รู้ เอ๊ะ หรือหรือหรือว่ามันไม่ยอม
จะเอาไงดีครับอาจารย์
เดี๋ยวผมขอไปเดินดูรอบๆบ้านหน่อยนะครับ
ได้เลยจ้าอาจารย์
เปียกเงาะ ครับ ไป
อาจารย์ฉันไปด้วย
ป้าครับ เชิญนั่งคุยกันตรงนี้หน่อยครับ จากที่ผมสำรวจดูบ้านหลังนี้ครับ แล้วผมสัมผัสได้เนี่ย เจ้าที่บ้านหลังนี้แรงมาก
มันยังไงล่ะอาจารย์เขาไม่ยอมหรือไง เฮ้ยก็มันเป็นแต่แบบเนี้ยมันถึงหาคนมาเช่ามาอยู่ไม่ได้ ฉันละกลุ้มใจจริงๆ อาจารย์จะช่วยฉันได้ไหมเนี่ย
ได้สิครับป้า แต่ผมอะต้องกลับไปเตรียมของก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเราจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ทุกอย่างมันจะต้องเรียบร้อยครับ
สาธุ แล้วแต่อาจารย์ อาจารย์พูดอย่างเงี้ยฉันก็โล่งอกแล้ว
เขาอยู่ที่เสาตกน้ำมันต้นนี้มานานมาก หลงยึดติดไม่ยอมไปไหน เสาต้นนี้ใครจะเอาไปทำบ้านก็ไม่ได้ ใครจะเอาไปทำเรือนก็ไม่ได้ เขาจะต้องตามไปอยู่ด้วย
จากที่ผมสัมผัสดูอะ เขาห่วงที่ทางเขามากนะครับ งานเนี้ย สงสัยต้องออกแรงหนักหน่อยมั้งครับอาจารย์
อืม ช่วยเขานะนี่
ครับอาจารย์
เพราะสิ่งที่เขาหลงยึดติด ทำไป มันสร้างกรรมให้เขาเอง เกิดวิบากจองเวรกันไปไม่หยุด สงสารเขานะ
ครับ ยังไงอ่ะอาจารย์ช่วยแผ่เมตตาให้เขา อย่าให้เขาดื้อทีเถอะครับ
ได้ ทำอยู่ ยังไงเน่งก็อย่าประมาทไปล่ะ เพราะว่าทิฏฐิเขายังแรงอยู่มาก
ครับอาจารย์ เปียกเงาะ ไปเตรียมของที่จะใช้ให้พร้อมนะอย่าให้ขาดล่ะ เจ้าที่เขาแรง เดี๋ยวเย็นนี้ เราจะไปคุยกับเขากัน ครับอาจารย์
มาเนี่ย
สนับสนุนโดยสะอาดทั้งช่องปากเจเดนทรีอินวันยาสีฟันสมุนไพรจากจุฬาเฮิร์บ
เมื่อมึงเข้ามาแล้วก็คงไม่ได้กลับออกไป
อุ้ย
จะหลอกล้อนคุณจะเข้าสิงคุณจะตามราวีผู้คนไม่ดี